สวัสดีครับผมสวัสดีครับรถเดิมๆบอกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผมวันนี้ครับผม Eddy นะครับผมได้มาส่งรถนี่ฮะกับกระบะแคปคันนี้สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์สักนิดนึงนะครับผมและเข้าไป ชมกันต่อว่าผมแต่งอะไรคันนี้บ้างนะครับผมไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Eddy ฟอร์ดอีกแล้วนะครับผมนี่ฮะวันนี้ผม Eddy นะครับผมพามาชมกับคันนี้เลยครับ กับกระบะแคป xlt นะครับผมอ่านี่นะฮะหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับสีเทาดำนะครับดูคมเข้มมากนะฮะ กับคันนี้นะครับผมจัดมาในส่วนของกระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่ทั้งเซ็ตนะครับผมนี่ฮะกระจังหน้าสีดำด้านนะครับผมนี่เลยแล้วก็พร้อมไฟหรี่สามจุดนะครับนี่เลยครับผมพร้อมไฟหรี่สามจุดนะ นี่ด้านบนนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะฮะจะเป็นรุ่น xlt เนี่ยของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของไฟ daytime ให้มาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับนี่เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับผมก็จะมีไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับด้านล่างแบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปส่งมอบรถลูกค้านะครับผมนี่ฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนาะไฟตัดหมอกเวลารถเลี้ยวนิดนึงเห็นไหมฮะก็คือจะมีไฟเนี่ยติดอยู่ข้างหนึ่งนะครับผมเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถมากขึ้นนะฮะเพื่อช่วยตัวมุมอับสายตาเวลามีของสิ่งกีดขวางอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับนี่เลยฮะ นี่ฮะแต่ข้างนี้ไม่ติดนะครับผมไม่ใช่ว่าไฟเสียนะครับ เป็นของ Ford คิดค้นขึ้นมานะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะนี่เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจัดมานะครับผมในส่วนของคิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบไม่มีหมุดนะครับพร้อมกับนี่ฮะ ล้อคอสมิกสวยๆครับผมตัวนี้ล้อคอสมิกสวยๆนะฮะ ล้อคอสมิกรัดด้วยยาง Hankook Dynapro เอ ที ทู นะครับผมนี่ฮะ รัดดอก เอ ที สวยๆนะครับผมนี่ฮะตัวนี้ล้อล้นออกมาไม่เยอะนะครับผมนิดเดียวนะฮะนิดเดียวนะแล้วก็คิ้วล้อของเขากำลังสวยงามมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวนี้นะครับผม จะมีในส่วนของสีเดียวกับตัวรถเนาะก็เป็นกระจกมองข้างแล้วก็ มือเปิดนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะเราติดตั้งในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาด้วยแล้วก็ในส่วนของเบ้ารองมือเปิดเพื่อกันรอยนะครับผมเวลามือเราจับแบบนี้นะก็คือจะกันรอยนะครับผม เวลาตัวนี้เป็นกุญแจ keyless ที่นะเวลาจะล็อกรถก็กดที่ตรงนี้นะฮะเวลากุญแจที่เรานะเวลาจะปลดล็อกรถก็สอดมือเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะ อ่านี่ฮะเราดูด้านข้างกันว่าเป็นไงบ้างครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ครับหล่อๆแบบนี้นะครับผม ตัวนี้รถไม่ได้ยกเลยทั้งสิ้นนะครับผมใส่ล้อขอบสิบหกไม่ต้องยกก็ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็มาถึงด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายของเราเนี่ยก็คือจะจัดมาในชุดของนี่ฮะครอบไฟท้ายนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนาะ นี่เลยตัวนี้เนี่ยมีกล้องถอยหลังให้มาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับรุ่น xlt นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีในส่วนไฟเบรกตรงที่สามนะข้างบนจะไม่มีแล้วครับผมก็คือจะมีที่ตรงนี้แทนนะครับผมเนี่ยฮะไฟเบรกตรงที่สามเนาะแล้วก็ฝาปั๊มขึ้นรูปคำว่า Ranger ตัวนี้ดูบึกบึนมากนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับผมจะเป็นเหมือนสปอยเลอร์ฝาท้ายนั่นเองครับผมเพื่อดักลมนะแล้วก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถด้วยนะครับผม นี่ฮะ แล้วในส่วนของด้านข้างเนาะถ้ารุ่น xlt ของเขาเนี่ยจะมีที่เหยียบขึ้นด้านข้างแบบนี้นะครับผมเหยียบขึ้นด้านข้างเพื่อไปข้างบนนะฮะตัวนี้ก็คือจัดมาในชุดของอ่า กระบะ liner เรียบร้อยแล้วเนาะจากโชว์รูมของเรานะครับผมนะฮะนี่เลยครับ นี่เป็นไงบ้างครับผม นี่ฮะกับรถกระบะแคปหล่อๆแบบนี้นะครับผม นี่เลยเป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับผมกับคันนี้นะฮะ โปรโมชั่นดีๆโดนๆครับผมกับดาวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นนะครับผมก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วเนาะนี่ฮะได้สภาพแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยผมพาไปชมภายในบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม บางคนบอกว่าเอ้ยไม่เคยเห็นภายในนะครับผมนี่เลยฮะกระบะแคปของเขานะฮะเปิดได้กว้างขวางนะครับผมนี่เลย นี่เป็นไงฮะกระบะแคปเปิดได้กว้างขวางเนาะก็สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะนี่เลยฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนาะจะมีลำโพงตรงนี้มาให้นะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้จะมีส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับผมวางสัมภาระต่างๆนะครับผม นี่ฮะแล้วก็ในส่วนของอ่าประตูตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวนี้ฮะเป็นตัว อ่าล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้าตัวนี้นะฮะนี่เลยพับกระจกไฟฟ้านะครับผม นี่ฮะตัวนี้เป็นพับกระจกไฟฟ้านะแล้วก็จะปรับกระจกไฟฟ้าที่ตรงนี้ซ้ายก็ปรับที่ตรงนี้แล้วก็ปรับที่ตรงนี้นะแล้วก็ด้านขวาก็กดที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปรับที่ตรงนี้เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นมือเปิดเนาะของเราของ Ford ของเรานี่ฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแผงประตูเนาะจะเป็นลายเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับผมเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับแล้วก็นี่ฮะดูแผงแอร์ของเขานะครับผมแผงแอร์เขาเนี่ยก็จะเป็นอ่าออกดำดำเงาๆแบบนี้นะครับผมนะฮะ อ่านี่เลยครับ เบาะของเขานี่จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับผมในส่วนของรุ่น xlt นะนี่ฮะเป็นเบาะผ้าแล้วก็เป็นลายเดียวกับกระจังหน้านะครับผมตัวนี้เป็นลายเดียวกับกระจังหน้าแล้วก็แผงแอร์เนาะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับจะเป็นในส่วนของกุญแจเนี่ยจะเป็น push start ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็ไฟหน้ามีออโต้ให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เป็นตัวปรับพรายน้ำที่หน้าจอนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงนะครับผมทุกคนฮะ แล้วก็ด้านบนนะครับผมนี่ฮะเข้ามาด้านบนแล้วเนาะก็คือตัวนี้จะเป็นที่เก็บของนะครับผมในส่วนของรุ่น xlt นะตัวนี้เป็นที่เก็บของนะครับ อ่าเป็นที่เก็บของนะนี่ฮะตัวนี้เป็นที่เก็บของต่างๆนะครับผม แล้วก็นี่ฮะ หน้าจอของเขาตอนนี้โทรศัพท์มือถือเนี่ยผมอยู่ที่ที่ที่กระเป๋าเนาะตอนนี้นะฮะก็ เรา simulate ขึ้นมาเป็นอ่า นี่เลยครับเข้ากับ Android Auto นะครับผมก็เปิดอ่าเปิดดูแผนที่แบบนี้ได้เลยนะนี่แหละฮะทุกคนครับ นะฮะหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็กดเข้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้าที่รูปโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมเห็นไหมจะมีรูปแอปต่างๆนะครับผมสำหรับต่างๆเนาะอ่าตอนนี้เราเข้าเป็น Android Auto อยู่นะครับผม นี่เลย นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะสามารถอ่า ทัชสกรีนแล้วก็ปรับความหนาวที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมปรับความหนาวหรือความเย็นที่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับปรับพัดลมแอร์นะครับผมตรงนี้ปรับพัดลมแอร์ได้เลยเนาะนี่ฮะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสหรือจะปรับ manual ตรงนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างอ่าด้านตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของปรับไล่ฝ้าต่างๆนะครับผมก็จะมีในรูปของอ่า simulate ขึ้นมาเนาะอ่าอย่างเช่นจะเป่าไล่ฝ้าข้างหน้าแล้วกดตรงนี้เห็นไหมฮะเดี๋ยวจะมีรูปไล่ฝ้าตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับผมถ้าเราไม่ใช้ไล่ฝ้าเราก็กดออกนะครับแล้วก็จะเป่าเท้านะครับผมแล้วก็กดตรงนี้นะฮะก็จะมีรูปเป่าเท้าที่ตรงนี้ขึ้นมานั่นเองครับผมเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้นะเป่าเท้าขึ้นมาละแล้วก็ถ้าไม่เอาเราก็กดออกแค่นั้นเองนะครับผมหน้าจอใช้งานง่ายนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ นี่เลย เมื่อกี้นะครับผมผมก็จัดมาในชุดของการอ่า โหมดประหยัดน้ำมันนะครับผมเดี๋ยวผมลองอ่ะปิดเครื่องเนาะ นี่ฮะเมื่อกี้ผมลองขับมานะฮะกับโหมดประหยัดน้ำมันนะครับผมผมก็กดที่ตรงนี้นะครับผมกดที่ตรงนี้นะนี่ฮะกดสวิตช์ตรงนี้ นะฮะ ค่อนข้างจะประหยัดทีเดียวนะครับผมสำหรับนี่ฮะโหมดประหยัดน้ำมันปุ๊บก็จะขึ้นอ่าเป็นรูปเลยนะครับผมว่าเราขับในโหมดประหยัดน้ำมันเนาะตรงหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะฮะหน้าจอตรงนี้ก็เป็นสีเขียวนะเวลารถเราวิ่งเห็นไหมฮะตรงนี้ก็เป็นออกเรือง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 แสงสีเขียวๆนะครับผม นี่เลย แล้วก็ตัวนี้จะมีที่ชาร์จ wireless ด้วยนะบางคนบอกว่าคุณเอ็ดดี้เวลาเราขับรถไปแล้วเนี่ยเราฟังเพลงก็ฟังผ่าน YouTube ได้เลยนะแต่ว่ารูปไม่ขึ้นแต่ว่ามีเพลงนะครับผมแล้วก็ชาร์จที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมพอชาร์จที่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาชาร์จเสร็จปุ๊บเราก็เปิดเอ่อ Apple Android Auto ได้เห็นไหมนี่ชาร์จแล้วนะชาร์จแล้วนะเห็นไหมครับผมนี่ชาร์จละ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมหลักๆเนาะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับผมเอ่อ กับเกียร์เกียร์ธรรมดาเกียร์เกียร์ธรรมดาหก speed เวลาจะเข้าเกียร์ถอยนะก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วดันขึ้นมาอย่างนี้ทีหนึ่งนะครับผมตัวนี้เข้าเกียร์ถอยนี่ฮะกล้องถอยหลังที่ชัดที่สุดนะครับผมนี่เลยเป็นไงบ้างครับผมพร้อม กับ Dynamic Guideline ต่างๆนะครับผมค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมเป็นเจ้าของได้ไม่ยากเนาะนี่เลย กับรุ่นกระบะแคปสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่ากับผม Eddy Ford นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับนี่ฮะเรากำลังจะไปส่งรถข้างหลังโรงงานอยู่ข้างหลังนี่เองนะครับผม นี่นะข้างหลังโรงงานที่ข้างหลังนี่นะเรากำลังจะไปส่งรถข้างในกันนะครับผมยังไงแล้ว อี พี นี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันฮะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมกับช่อง Eddy Ford นะฮะแล้วก็ช่อง Facebook เป็น Eddy Number One นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านบนเนาะสำหรับ อี พี นี้ผมขออนุญาตไปส่งรถก่อนดีกว่านะครับผมแล้วก็จะเก็บบรรยากาศสวยๆมามาฝากกันนะครับผมยังไง อี พี นี้ขอบคุณมากจริงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะพี่นะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ พี่มีอะไรโทรหาพี่วินีก็ได้หรือโทรหาผมก็ได้ที่โทรหาพี่แล้วไม่ได้รับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้มีอะไรโทรมาได้ครับผมสงสัยเรื่องไหนก็โทรได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า